สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่เหรียญเสมาหลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้นะคะ เสมาพุทธซ้อนด้านหลังแบบนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลายืนนะคะ พระพุทธเจ้าสิบชาติปีสองห้าหกหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ถ้าดูไม่ทันดูไม่ชัดยังไงสามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะ เป็นพระซุ้มกอยกมือพนมแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ ที่ระลึกในงานอายุครบ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังมีตัวยันตุ๊กตานะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระพรหมสี่หน้านะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญฤาษีนั่งอยู่บนเสือนะคะ เขียนว่าทำดีละชั่วได้ดีมีสุขปีสองห้าห้าเจ็ดนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ รูปหล่อโบราณนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นดวงเศรษฐีมหาลาภนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะคะ ปีสองห้าห้าสาม เป็นเหรียญที่ระลึกฉลองอายุครบหกรอบนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวแตกลายงานะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นช้างหล่อโบราณนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ เทวดาเดินดินนะคะ ชื่อรุ่นออกวัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะ ปีสองห้าหกศูนย์ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ เป็นพระศิวลีเหรียญหล่อเนื้อทองเหลืองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนั่งอยู่บนช้างนะคะ องค์นี้จะเลี่ยมเก็บผิวให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระ ผงของขวัญนะคะ หลวงพ่อปากน้ำเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ เป็นปิดตายันยุ่งนะคะ มีต่อโค้ดหมายเลขสามนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ด อายุครบแปดรอบนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบ มีปั๊มเป็นพระสมเด็จด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังตัวหนังสือนะคะ เป็นเหรียญทรงเตารีดนะคะ มีเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระปิดตากระหนกข้างนะคะ พระปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาด้านหลังยันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ ที่ระลึกครบเจ็ดรอบนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกปี สองห้าสามแปด นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะคะ จังหวัดระยอง ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นพระผงพุทโธน้อยนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ด้านหลังเป็นพระอาจารย์อาจารย์ทิมนะคะ เขียนว่างานเลื่อนสัมมณศักดิ์ ศูนย์แปด นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ องค์นี้นะคะเป็น พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านซังนะคะเป็นเหรียญพ่อท่านซังนะคะปีสองสี่แปดศูนย์นะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทีมนะคะเหรียญเสาห้าปีสองห้าสองหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นเหรียญหนุมานนะคะด้านหลังนะคะจะเขียนว่าหลวงพ่อเกี้ยงนะคะ วัดเนินสุทาวาสจังหวัดชลบุรีนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นเสือหล่อโบราณนะคะพระวงศ์นะคะหลวงพ่อวงนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมเขมโกนะคะสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางด้านหลังเป็นรูปมังกรแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะเป็นพระปิดตากะหนกข้างนะคะด้านใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะเขียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะเป็นพระรอดนะคะเป็นพระรอดองค์นี้พิมพ์สวยหน้าตาคมชัดนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะรวยพันล้านนะคะเหรียญนั่งพานปีสองห้าหกสี่นะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะเป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะเป็นพระร่วงลางปืนนะคะองค์นี้เนื้อคาบเก่ากุแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่ เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นพระพุทธรูปขนาดห้อยคอนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่ห้าสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญใต้ร่มเย็นนะคะ เสาห้าปีสองห้าปีสองสี่สองหก ตัวเลขยังไง ปีสองห้าสองหกนะคะ องค์นี้นะคะ นี่เป็นรายการที่ห้าสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จปางขุนพรหมนะคะ ด้านหลังมีรอยปั๊มแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ห้าสิบห้านะ เอ้ย รายการที่ห้าสิบหกนะคะ รายการที่ห้าสิบหกนะคะ เป็นพระหลวงพ่อยืนนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ พระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ ปีสองห้าหกหกนะคะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็น เป็นเหรียญทรงเตารีดนะคะ หลวงปู่ทวด ด้านหลังต่อโค้ดหมูเก้าตัวนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ รายการที่ห้าสิบเก้านะคะ เป็นพระลีลายืนนะคะ ลีลาเม็ดขนุนนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่หกสิบนะคะ เป็นพระผงนะคะ ด้านหลังเขียนว่าอาริยทรัพย์เจ็ดนะคะ พระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่หกสิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบวัดโบสถ์โพทองปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสองนะคะ เป็นพระผง ทรงสมเด็จนะคะ วัดช่องแคหลวงพ่อพรหมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสามนะคะ เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เป็นเหรียญ อาจาริยานุสติอนุสรณ์นะคะ องค์นี้รายการที่หกสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ เป็นเหรียญหล่อ เป็นเหรียญหล่อนะคะ และก็เลี่ยมเลนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะคะ หน้ากากสีเงินนะคะ เนื้อไทยเทสวยๆเลยนะคะ สำหรับองค์นี้เป็นรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์ช้างสามเสียนนะคะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะ เป็นรายการที่หกสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เป็นเหรียญป่าพ่อนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่หกสิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ หลวงพ่อขี่อยู่บนเสือแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ เป็นเหรียญเสาห้าปีสองห้าสองหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ เป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้าแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีเขียนปีพศสองห้าสามศูนย์นะคะ เป็นปีเถาะนะคะ รายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ ด้านหลังเป็นยันดวงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ ฝังแร่ธาตุแบบนี้เลยนะคะ ตรงหน้าอกนะคะ คุณแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ จังหวัดระยอง องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ วัดช้างเผือกนะคะ ออกวัดช้างเผือก ช้างเผือกนะ ที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ เป็นพระหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ พระสมเด็จหลวงพ่อกล้วยนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ มีคราบกุคราบเก่านะคะ ด้านหลังมีปั๊มตาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะ เป็นพระ หลวงพ่อ คงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสำรสนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ หลวงพ่อยืนอยู่บนเสือแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะมีเป็นตัวยันแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพระยืนสององค์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมเขมโกนะคะ ที่ระลึกครบเจ็ดรอบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดสิบนะคะ เป็นพระนางกวักกวักมือแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปดสิบนะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะ รายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพใบโพเก้าใบนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังมีพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ เนื้อผิวองค์นี้เนื้อชุบรักปิดทองนะคะ ด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ เป็นรายการที่แปดสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสามนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เป็นเหรียญพระมเหสวนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เหรียญครั้งที่ที่หนึ่งปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ พรหมวิหารสี่นะคะ ด้านหลังเป็นพระครูธรรมพาธรนะคะ วัดพานุภาพปีสองห้าห้าสามนะคะ เป็นรายการที่แปดสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบหกนะคะ เป็นพระรอดนะคะ เนื้อผิวก็เก่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ เหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่แปดสิบเจ็ดนะคะ จังหวัดศรีสะเกษปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญทรงโล่หลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุนอายุร้อยเก้าปีวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเก้านะคะ เป็นพระครูประหลัดสุขวัฒน์นะคะ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดสิบเก้านะคะ รายการที่เก้าสิบนะคะ เป็นอาแปะลงสีนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่เก้าสิบปีสองห้าสองหกนะคะ รายการที่เก้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังมีตัวยันตุ๊กตานะคะ รายการที่เก้าสิบสองนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้าสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อกะเสมเขมโกนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ มณฑลทหารบกที่เจ็ดค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะ รายการที่เก้าสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้าสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ เหรียญพญาหนูเผือกนะคะ ต่อโค้ดแจกทานด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้าสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบหกนะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ หลวงปู่มหาศิรานะคะ นี่เป็นทรงพัดทรงตาลปัตรพัดยศสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่เก้าสิบหกนะคะ รายการที่เก้าสิบเจ็ดนะคะเป็นรุ่นหนึ่งนะคะ อาแปดโรงสีนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกทำบุญก่อตั้งเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะปีสองห้าสองหกนะคะ เป็นรายการที่เก้าสิบเจ็ดนะคะต่อไปรายการที่เก้าสิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะที่ระลึกในการสร้างวิหารวัดจันนิมิตรจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ รายการที่เก้าสิบเก้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยชนะจนนะคะปีสองห้าห้าหกนะคะองค์นี้เป็นรายการที่เก้าสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่หนึ่งร้อยนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะที่ระลึกพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะองค์นี้เป็นรายการสุดท้ายรายการที่หนึ่งร้อยนะคะถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ